สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกับการแนะนำสินค้าอีกแล้วนะคะ ปกติจะรีวิวโค้ทเป็นหลักวันนี้เปลี่ยนใจจากน้องโค้ทชั่วคราวค่ะ มาเจอกับน้องทอรี่ใบนี้น่ารักมากเลยค่ะ แอดมินอดใจไม่ไหวเลยนำเข้ามารีวิวให้คุณได้รู้ได้ดูได้เห็นประกอบการตัดสินใจนะคะ ใบนี้เป็นหนังค่ะ ย้ำว่าหนังแล้วก็สวยมากๆเลย ตัวกระเป๋าขนาดเท่าไหร่จากซ้ายมือไปขวามืออยู่ที่ 7 นิ้วครึ่งค่ะ ความน่ารักของน้องที่สะดุดตาสะดุดใจแอดมินก็คือตัวสายค่ะ สายของน้องเนี่ยมีมา 2 แบบนะคะ สายโซ่ที่ใช้ประดับหรือตกแต่งในส่วนของกระเป๋าก็สามารถใช้งานได้ดีจับได้กระชับมือคล้องแขนก็ได้นะคะ ส่วนสายยาวเนี่ยที่แอดมินถืออยู่เนี่ย เป็นสายลักษณะแบบสายเปียหรือสายถักนะคะ ขออนุญาตไม่แกะเนื่องจากว่ามันมีผลกับผู้ซื้อตัวกระเป๋าเปิด แบบฝาเปิดแบบนี้เป็น แม่เหล็กลักษณะแบบนี้นะคะ ภายในค่ะ ภายในใส่อะไรได้บ้าง เราสามารถใส่โทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็ ใส่บัตรได้ นี่ค่ะ แอดมินขอ แกะนิดนึงตรงสายโซ่ให้คุณดูเลยนะคะว่า น่ารักมาก สายโซ่อะไหล่ทอง ในตัวของโลโก้ตัดกับหนังดำให้ feel หรูหราดูดีมีคลาสมากๆเลยนะคะ เผื่อว่าคุณกำลังมองหากระเป๋าที่สามารถใช้ได้ในทุกๆวันนะคะสะพายไหล่ได้สะพายครอสได้ ถือหูจับก็ได้ คล้องแขนก็ได้ เดี๋ยวพาไปดูด้านนอกกันบ้างในบรรยากาศแสงธรรมชาตินะคะว่ามันจะสวยอย่างที่แอดมินพูดหรือเปล่า ด้านข้างมุมมองด้านหลังมีช่องให้เราได้ใช้งานด้วยนะคะ ถือว่าเป็นกระเป๋าอีกแบรนด์นึงค่ะ ที่แอดมินกระซิบบอกเลยนะคะ ว่าคุณจะไม่เสียใจไม่มีคำว่าผิดหวังสำหรับการซื้อกระเป๋าของแบรนด์นี้ไปใช้ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ คุณอยากดูแบรนด์ไหน รุ่นไหนกระซิบพิมพ์ บอกกันมานะคะ แอดมินจะจัดหามารีวิวให้คุณได้รู้ได้ดูได้เห็นประกอบการตัดสินใจซื้อค่ะ